สูตรปุ๋ยกาแฟใส่แบบไหนยังไงบ้าง กาแฟเป็นพืชเศรษฐกิจที่ต้องการการดูแลอย่างละเอียดเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ และการใส่ปุ๋ยที่ถูกต้องก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นการเลือกใช้ปุ๋ยที่เหมาะสมในแต่ละช่วงอายุจะช่วยให้ต้นกาแฟเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่และให้ผลผลิตที่มีคุณภาพสูง เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพูดถึงการใส่ปุ๋ยตามช่วงอายุของต้นกาแฟ รวมถึงการฟื้นฟูต้นหลังการเก็บเกี่ยวว่าจะต้องทำยังไงบ้าง ไปกันเลย ปีที่ 1 และ 2 ช่วงนี้เป็นช่วงที่กาแฟเริ่มต้นการเจริญเติบโต ควรใช้ปุ๋ยที่ช่วยพัฒนารากและลำต้น เพื่อให้ต้นกาแฟมีโครงสร้างที่แข็งแรง เราจะใช้เป็นปุ๋ยยูเรีย 4600 อัตราส่วน 50 กรัมต่อต้นต่อปี ผสมกับปุ๋ยสูตรเสมอ 15 15 15 อัตราส่วน 150 กรัมต่อต้นต่อปี แบ่งใส่ 2 ครั้งต่อปีช่วงต้นฝนและปลายฝน ปีที่ 3 ขึ้นไป ช่วงนี้ต้นกาแฟจะเริ่มให้ผลผลิต เราจะเปลี่ยนสูตรปุ๋ยเพื่อส่งเสริมการติดผลและเพิ่มปริมาณผลผลิต ใช้ปุ๋ยสูตร 12 7 7 หรือ 13 13 21 เลือกมา 1 ตัว อัตราส่วน 600 กรัมต่อต้นต่อปี แบ่งใส่ 2 ครั้งต่อปีช่วงต้นฝนและปลายฝน และข้อสำคัญหลังจากช่วงนี้ไปทุกครั้งที่เก็บเกี่ยวผลผลิตและตัดแต่ง เราจะต้องให้ปุ๋ยยูเรีย 4600 อัตราส่วน 100 กรัมต่อต้นต่อปี เพื่อเป็นการฟื้นฟูต้นหลังเก็บเกี่ยวเตรียมพร้อมสำหรับรอบการให้ผลผลิตถัดไป มาถึงตรงนี้คงใส่ปุ๋ยกาแฟกันไปแล้วนะ ว่าจะต้องใส่แบบไหนใส่ยังไง ถ้าเพื่อนคิดว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดติดตามไว้นะ อัพคลิปใหม่ทุกวัน